สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ mai'r mahou อีกครั้งค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นประวัติตัวละครของเรื่อง cardcaptor sakura ค่ะ นั่นก็คือลี่เชาหลางนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆขอกันมาในคลิปของซากุระจังเยอะมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ แล้วก็ชื่นชอบซากุระจังนะคะ จะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันเลยว่าตัวเขานั้นมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ เชาหลางนะคะ เป็นเด็กหนุ่มที่มีสัญชาติจีนค่ะ แล้วก็บ้านเกิดของเขานะคะ อาศัยอยู่ในฮ่องกงค่ะ อยู่กับคุณแม่ของเขาแล้วก็พี่สาวอีก 4 คนนั่นเองค่ะ เชาหลางนะคะ เป็นเด็กที่มีผมสั้นสีน้ำตาล undercut ค่ะ แล้วก็มีดวงตาสีอำพันขนาดใหญ่ค่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเตี้ยนะคะ ในการเปรียบเทียบส่วนสูงระหว่างเพื่อนร่วมชั้นของเขาที่มีอายุเท่าๆกันไล่เลี่ยกันนะคะ อย่างเช่นพอไปยืนกับยามาซากิคุงนะ ความสูงโดยรวมเนี่ย เชาหลางกับซากุระเนี่ยจะใกล้ๆกันค่ะ แต่พอหลังจาก chapter clear card นะคะ เชาหลางก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ก็สมแล้วนะคะที่เขาบอกกันว่าผู้หญิงเนี่ยจะสูงเร็วกว่าผู้ชายในช่วงเด็กค่ะ แล้วพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นผู้ชายก็จะสูงรวดเร็วกว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะ สำหรับชื่อของเชาหลางนะคะ คือชื่อของเขาเนี่ยเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยค่ะ นั่นก็คือเริ่มต้นจากนามสกุลของเขานะคะ คำว่าลี่เนี่ยมันแปลว่าลูกพลัมนั่นเองค่ะ หรือว่าพลัมนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อสามารถทานได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศจีนด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าเชี่ยวหรือคำว่าเชานะคะ ถ้าใครเคยอ่านนิยายจีนนะคะ หรือว่าพวกสามก๊กอะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างคุ้นเคยกับคำนี้ค่ะ นั่นก็คือคำว่าชาวนะคะ หรือที่ภาษาไทยเขาชอบอ่านว่าเซี่ยวเนี่ย มันแปลว่าน้องเล็กค่ะ น้องคนสุดท้อง เด็ก หรือว่าน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ คือพอไปรวมแบบคำว่าหลางนะคะ ที่แปลว่าหมาป่าเนี่ย มันรวมออกมาได้ประมาณว่าหมาป่าตัวน้อยๆค่ะ หรือว่า น้องนุชคนสุดท้องที่เป็นหมาป่านะคะ ประมาณว่าเด็กน้อยผู้เป็นหมาป่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จะแปลให้สละสลวยสุดก็คงเป็นหมาป่าน้อยนั่นเองค่ะ สำหรับคำว่าเชาหลางนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าเชาหลาง เพราะว่าคำว่าเซี่ยวเนี่ยเขานิยมเอามาใส่เป็นชื่อของคนที่เกิดเป็นน้องนุชคนสุดท้องนะของบ้านค่ะ ซึ่งเชาหลางเองอ่ะก็เป็นน้องคนสุดท้องนะคะ โดยที่ตัวเขาเนี่ยมีพี่สาว4คนนั่นเองค่ะ เชาหลางนะคะ เกิดในวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ ที่อยู่ของเขานะคือเมืองโทโมเอดะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในเนื้อเรื่องของซากุระการ์ดแคปเตอร์นะคะ ช่วงที่เขามาอยู่ญี่ปุ่น แล้วก็ในส่วนของ clear card นั่นเองค่ะ ส่วนที่อยู่จริงๆของเขานะคะ เป็นบ้านเกิดของเขาเลยก็คือฮ่องกงประเทศจีนนั่นเองค่ะ สำหรับครอบครัวของเชาหลางนะคะ ประกอบไปด้วยคนในตระกูลลี่ค่ะ นั่นได้แก่คุณแม่นะคะ ผู้เป็นผู้นำของตระกูลค่ะ นั่นก็คือคุณแม่เหย่ลี่นั่นเองนะคะ ส่วนคุณพ่อของเชาหลางเนี่ยไม่ปรากฏเลยนะคะ ซึ่งเขาระบุไปว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้เผยชื่อจริงออกมาเลยนะคะ ว่าคุณพ่อของเชาหลางเนี่ยมีชื่อแซ่ว่าอะไรค่ะ แล้วก็คุณพี่สาวทั้ง4ค่ะ จะขอไล่ตั้งแต่คุณพี่คนที่เป็นคนโตจนถึงคนที่4เลยนะคะ นั่นก็คือคุณพี่คนแรกนะคะ ก็คือคุณพี่ฟูดีนั่นเองค่ะ แล้วคุณพี่คนที่2นะคะ คือคุณพี่เสี่ยฮว่างค่ะ แล้วก็คุณพี่คนที่3ค่ะ ก็คือคุณพี่หวางเหลียงนะคะ แล้วก็คุณพี่คนสุดท้องค่ะ เป็นน้องสาวคนเล็กนะคะ แล้วก็เป็นพี่ของเชาหลางค่ะ คุณพี่เฟยเหมยนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณพี่เฟยเหมยนั่นเองค่ะ รวมกันเป็นสี่สาวพี่น้องนะคะ คล้ายๆกับสี่แม่มดสาวในเซเลอร์มูนเลยค่ะ มีความแซ่บคนละแบบทุกๆคนเลยค่ะ ถ้าไล่จากในรูปตามนี้เลยค่ะ จะขอขึ้นชื่อไว้ให้บนหัวนะคะ ว่าใครเป็นใครค่ะ หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เอาละค่ะ จบจากคุณพี่มาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับเชาหลางนะคะ แล้วก็ปรากฏเฉพาะในแอนิเมชันนะคะ นั่นก็คือลี่เหมยหลิงค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ หรือเป็นญาตินั่นเองค่ะ แล้วก็คุณลุงเหวยนะคะ หรือว่าหว่องเหวยนั่นเองค่ะ เป็นเหมือนคนดูแลนะคะ คนคอยรับใช้นั่นเองค่ะ ตระกูลลี่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออดนะคะ แล้วก็ดูแลเชาหลางมาอย่างใกล้ชิดค่ะ เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นคนสนิท แล้วก็รู้ใจเชาหลางนั่นเองค่ะ ดูหน้าตาเป็นคนใจดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็มีซากุระคิโนโมโตะค่ะ เป็นภรรยาในอนาคตนะคะ แล้วก็ มีโครลีค่ะ เป็นบรรพบุรุษนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นถ้านับญาติจริงๆ เขาก็เป็นญาติกับ ฮิอิรางิซาวะเอเรียลคุงด้วยนะคะ เพราะว่าเอเรียลคุงเนี่ยเป็นโครลีที่กลับชาติมาเกิดนะคะ แล้วก็มีความทรงจำในชาติที่เป็นโครลีอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นฮิอิรางิซาวะเอเรียลคุงเนี่ยก็ถือเป็นบรรพบุรุษที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองค่ะ โอ้ยตายนับญาติของตระกูลลี่นี่ค่อนข้างลำบากนะคะ ค่อนข้างเป็นตระกูลใหญ่นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นตระกูลลี่เนี่ยก็ยังเป็นตระกูลที่เป็นตระกูลฝ่ายแม่ของ ตัวโครลีเองด้วยค่ะ จึงทำให้เชาหลางเนี่ยต้องนับญาติกับตัวโครลีซึ่งเป็นมหาจอมเวทด้วยนั่นเองค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมเชาหลางเนี่ยใช้เวทมนต์มาได้ตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็มีการฝึกสอนให้ใช้เวทมนต์นะคะในบ้านตระกูลลี่อย่างค่อนข้างเปิดเผยค่ะ จนกระทั่งเคโรจังเนี่ยเคยพูดออกมาในเวอร์ชันแอนิเมชันเลยค่ะว่าเหมยหลิงที่ไม่มีเวทมนต์เลยเนี่ยถือเป็นของแปลกของตระกูลลี่ค่ะ เพราะส่วนมากคนในตระกูลลี่เนี่ยจะเป็นคนที่มีเวทมนต์แข็งแกร่งทั้งนั้นค่ะ วิชาที่เชาหลานชื่นชอบนะคะ เขาชื่นชอบวิชาพละค่ะ แล้วก็ยังชื่นชอบวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วยค่ะ ส่วนวิชาที่เขาไม่ชอบเอาซะเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนอาหารที่เชาหลางชอบกินมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือเขาชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังชอบกินติ่มซำอีกด้วยค่ะ ส่วนอาหารที่เขาไม่ชอบเลยนะคะ นั่นก็คือ วุ้นมันนั่นเองค่ะ ซึ่ง ขอเป็นแค่วุ้นมันเนี่ยเขาก็ไม่ชอบทางนั้นค่ะ เชาหลางนะคะ เขามีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป O ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขายังพูดภาษาได้อย่างน้อยนะคะ ถึง3ภาษานั่นก็คือภาษากวางตุ้งค่ะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ขอ confirm นะคะ ว่าเขาพูดภาษาจีนกลางได้หรือเปล่า เพราะว่าเขามีสัญชาติเป็นคนจีนค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาพูดภาษาจีนกลางได้ไหม แต่ที่ชัวร์ๆคือเขาพูดภาษากวางตุ้งญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษได้นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถสูงมากๆเลยนะคะสำหรับเชาหลาง งานอดิเรกที่เชาหลางชอบนะคะ นอกจากจะชอบออกกำลังกายแล้วนะคะ เชาหลางยังชอบอ่านหนังสือที่โคลเป็นคนเขียนอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขายังชอบศึกษาในด้านเวทมนต์ค่ะ แล้วก็เชาหลางเนี่ยชอบ ศึกษาแล้วก็ทำอะไรที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ เช่นงานเย็บปักถักร้อยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบเป็นประสบการณ์แล้วนำมาใช้ได้จริงค่ะ สีที่เชาหลานคุงชอบนะคะ ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเขียวเหมือนสีชุดที่เป็นชุดพิธีของเขานั่นเองนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมธีมหลักของเขาเนี่ยชอบใส่เป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งพอไปอยู่คู่กับซากุระจังที่ชอบใส่เป็นโทนสีชมพูแล้วนะคะ ก็ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะกันดีสุดๆเลยเนาะ อำนาจเวทมนต์ของเชาหลางนะคะ เขาเนี่ยมีเวทมนต์เป็นสายเวทมนต์พระจันทร์นั่นเองค่ะ หรือว่าอำนาจเวทของเขาอยู่ใต้อานัตของพระจันทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเวทมนต์ตรงนี้ส่งผล กระทบให้เขาหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่นตอนที่เขาเดินทางมาที่เมืองโทโมเอดะครั้งแรกนะคะ เราพบกับยูกิโตะ หรือว่าเป็นร่างจำแลงของยูเอะ ซึ่งใช้เวทมนต์พระจันทร์ที่ค่อนข้างแรงกล้าเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะชอบตัวยูกิโตะ เพราะว่าโดนเวทมนต์พระจันทร์ที่มีอำนาจในทางเสน่หาเนี่ยดึงดูดนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้แปลกมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวอาจารย์มิซึกิเองเนี่ยก็ใช้เวทแห่งพระจันทร์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตัวเชาหลางเนี่ยกลับไม่ชอบอาจารย์มิซึกิ แล้วก็ไม่ไว้วางใจอาจารย์มิซึกินะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวทพระจันทร์ของอาจารย์มิซึกิเนี่ยไม่ได้มีอำนาจดึงดูดเหมือนกับยูเอะก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งเท่ากับว่าในเรื่องนี้นะคะมีคนที่ใช้เวทในสายพระจันทร์เนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ นอกจากตัวยูเอะจะใช้เวทพระจันทร์ เชาหลางเองก็ใช้เวทพระจันทร์ อาจารย์มิซึกิก็ใช้เวทพระจันทร์ และนอกจากนั้นนะคะ สปีเนลซันก็ใช้เวทของพระจันทร์ค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะ ที่สปีเนลซันใช้เวทของพระจันทร์ กลับกันกับรูบี้มูนที่ใช้เวทเป็นพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆคือสับกันระหว่างรูบี้มูนแล้วก็สปีเนลซันนะคะ ตรงกันข้ามกับเคเบลอสแล้วก็ยูเอะนั่นเองค่ะ ในภาคแรกนะคะเชาหลางเนี่ยมาในญี่ปุ่นเพราะว่า เป็นตัวตั้งตัวตีของคนในตระกูลลี่นะคะที่จะมาสืบทอด clowcard หลังจากรู้ว่า clowcard เนี่ยถูกปลดผนึกค่ะแล้วเขาเนี่ยก็มาในฐานะคู่แข่งของซากุระจังนะคะในฐานะคนที่จะมาแย่งชิง clowcard เป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงนั่นเองค่ะแล้วเขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะคะว่าคนที่สามารถจะจับ clowcard คนที่จะเป็นเจ้านายที่แท้จริงเนี่ยควรจะเป็นคนที่สืบเชื้อสายทางสายเลือดจากโครลีค่ะซึ่งนั่นไม่ใช่คิโนโมโตะซากุระอย่างแน่นอนค่ะซึ่งเป็นเด็กที่เคโรจังเนี่ยเลือกขึ้นมานะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยในมังงะนะคะซากุระจังเนี่ยก็ถือเป็นเชื้อสายของโครลีเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าตัวคุณพ่อของเขาเนี่ยในมังงะเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของพลังของโครลีนะคะที่กลับชาติมาเกิดพร้อมกับตัวฮิอิรางิซาวะเอริออลคุงนั่นเองค่ะพูดง่ายๆคือถือครองพลังครึ่งหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณพ่อเนี่ยไม่ได้แสดงพลังออกมาอย่างชัดเจนเหมือนกับ part ของฮิอิรางิซาวะคุงค่ะพูดง่ายๆคือตัวคุณพ่อมีพลังเวทสูง แต่ไม่สามารถใช้พลังเวทได้เหมือนกับเอริออลคุงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะครั้งแรกที่เชาหลางปรากฏตัวในการจับโคการในแอนิเมชันเนี่ยทัศนคติแรกที่มีต่อซากุระก็คือเป็นค่อนข้างเป็นคู่แข่งค่ะเย็นชาวิพากษ์วิจารณ์ซากุระในข้อเสียของเขาด้านความเงอะงะซุ่มซ่ามใดๆไม่ศึกษาข้อมูลไม่มีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์หรือ clowcard เลยนะคะจะมาเป็นเจ้านายได้ยังไงก็คอยเหน็บแนมไปค่ะอะไรประมาณนี้แต่พอหลังจากที่ซากุระเนี่ยได้รับการยอมรับจากยูเอะแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้านายของ clowcard โดยแท้จริงแล้วนะคะก็ทำให้เชาหลางเนี่ยเปิดใจยอมรับซากุระมากขึ้นค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะแทนที่จะเป็นศัตรูคู่แข่งกันเนี่ยกลับกลายมาเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็กลายเป็น partner กันโดยคอยช่วยเหลือกันเวลาที่มีเหตุการณ์แปลกๆที่เอริออลคุงเนี่ยพยายามสรรหามาให้ซากุระนะคะเพื่อที่จะให้ซากุระเนี่ยเปลี่ยน clowcard เป็นซากุระการ์ดในความครอบครองของตัวเองนั่นเองค่ะหลังจากที่เชาหลางคุงกับซากุระเนี่ยสนิทกันนะคะแล้วเชาหลางคุงเนี่ยลดทัศนคติเชิงคู่แข่งของเขาลงนะคะกลายเป็นการเปิดใจยอมรับผู้หญิงคนนึงค่ะให้มาเป็นเพื่อนสนิทของเขานะคะและด้วยความช่วยเหลือของคนรอบข้างนิดหน่อยนะคะอย่างเช่นโทโมโยจังหรือว่าเพื่อนสนิทของพวกเขาเป็นต้นค่ะทำให้ตัวของเชาหลางเนี่ยรู้ใจของตัวเองก่อนซากุระเยอะมากเลยค่ะว่าตัวของเขาเนี่ยชื่นชอบซากุระในแบบเชิงความรักนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนอีกต่อไปค่ะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เก็บงำความรู้สึกนี้ไว้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซากุระค่ะยังไม่ได้ตัดใจจากรักแรกของเขานั่นก็คือยูกิโตะซังนั่นเองค่ะซึ่งตอนนั้นก็รู้ว่าตัวจริงของเขาคือยูเอะแล้วนะคะ ก็ยังคงรักต่อไปค่ะ ทำให้เชาหลางเนี่ย ค่อนข้างจะตัดใจค่ะ ในตอนแรกคือไม่อยากบอกไปไม่อยากเสียเพื่อนไม่อยากทำให้เพื่อนเสียใจนะคะแล้วก็ไม่รู้อนาคตด้วยค่ะว่าซากุระกับยูกิโตะเนี่ยจะรักกันหรือเปล่านะคะจนสุดท้ายพอซากุระจังไปสารภาพรักกับยูกิโตะแล้วก็แห้วมาค่ะเชาหลางเนี่ยก็ใช้จังหวะเนี่ยนะคะในการปลอบซากุระค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆของซากุระก็ช่วยกันบรีฟอีกทีนะคะทำให้สาวน้อยที่แสนจะใสซื่อบริสุทธิ์ไม่รู้ใจตัวเองสักทีอย่างซากุระเนี่ยรู้สักทีค่ะว่าตัวของเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับเชาหลางนะคะหลังจากที่ถูกเชาหลางบอกรักไปแล้วถูกเพื่อนบีบแล้วถูกคนรอบข้างคอยเชียร์คือวุ่นวะวุ่นวายไปหมดเลยค่ะกว่าที่จะรู้ใจตัวเองนะคะแทบจะสายเกินไปด้วยซ้ำไปค่ะหลังจากที่ซากุระจังกับเชาหลางรู้ใจกันทั้งคู่แล้ว happy ending จบ cardcaptor sakura ภาคแรกต่อที่ clear card ทั้งสองคนก็อยู่ร่วมกันในฐานะของคนที่มีใจให้กันนะคะรักกันแล้วก็มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะคะแต่ ยังไม่คงสถานะค่ะว่าเอ๊ะเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าน่าเปิดเผยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ตัวคุณพี่โทยะเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเขม่นเชาหลางอยู่เล็กน้อยค่ะจะเปิดให้แบบโจ่งแจ้งเลยก็คงจะใช่ที่อยู่นะคะเพราะด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่ด้วยนั่นเองค่ะก็เลยยังไม่ได้มีความชัดเจนเบอร์นั้นนะคะแต่ว่าทุกๆคนก็คงรู้แล้วล่ะค่ะว่าสถานะของเชาหลางกับซากุระตอนนี้พิเศษกว่าคำว่าเพื่อนอย่างแน่นอนค่ะซึ่งเพื่อนๆจะเรียกสถานะเนี้ยว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นอะไรนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใจเลยค่ะ เอาละค่ะมากันที่พลังและความสามารถของเชาหลางนะคะเชาหลางเนี่ยมีความสามารถในการตรวจจับสิ่งที่เป็นเวทมนต์แล้วก็สิ่งเหนือธรรมชาติได้นั่นเองค่ะ เนื่องจากเชาหลางเนี่ยมีระดับความไวทางเวทมนต์มากกว่าซากุระซะอีกนะคะในช่วงแรกจึงทำให้เขาเนี่ยไม่เพียงแต่สัมผัส clowcard ได้อย่างแม่นยำค่ะเขาเนี่ยยังสามารถแยกแยะการปรากฏตัวของสิ่งที่เป็นเวทมนต์ clowcard ใดๆที่พยายามจะปิดบังหรือซ่อนตัวได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นเขายังสามารถเพิ่มพลังตรงนี้ของเขาได้ด้วยกระดานเวทมนต์ที่ใช้ตามหา clowcard นะคะที่สืบทอดมาจากโคลลีเองด้วยค่ะ นอกจากความสามารถในการจับสัมผัสนะคะความสามารถอีกอย่างของเชาหลางก็คือเขามีความสามารถในการเป็นนักดาบที่ยอดเยี่ยมค่ะ ดาบจีนที่เขาใช้เนี่ยเขาเก็บไว้ในรูปแบบของจี้ที่อยู่ในลูกแก้วนะคะซึ่งสามารถเรียกให้ดาบเนี่ยออกมาจากลูกแก้วได้โดยการที่ใช้เวทมนต์ของเขานั่นเองค่ะซึ่งดาบเนี่ยทำหน้าที่เป็นจุดรวมพลังเวทมนต์ของเขานะคะในเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยเขาสามารถ ใช้เวทมนต์ออกมาจากดาบได้ค่ะแล้วนอกจากนั้นการ์ดที่ตกอยู่ใต้อาณัติของเขาเนี่ยนะคะก็จะใช้ดาบเนี่ยแทนกระทาค่ะเหมือนกับเป็นสื่อนำพลังคล้ายๆกับกระทาของซากุระนั่นเองค่ะความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเชาหลางค่ะนั่นก็คือสามารถใช้เวทมนต์ธาตุได้ค่ะซึ่งเวทมนต์ของเชาหลางเนี่ยสามารถควบคุมธาตุหลักๆได้นะคะนั่นก็คือไฟฟ้าไฟ ลมนะคะ ซึ่งมาในรูปแบบของอากาศนั่นเองค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำแข็งค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความสามารถไม่เหมือนกัน ส่วนมากเนี่ยเชาหลางจะใช้พลังธาตุพวกนี้ออกมาผ่านยันแล้วก็บทคาถาบางอย่างค่ะ เพื่อที่จะขอยืมอำนาจนะคะ ผ่านยันแล้วก็ดาบนั่นเองค่ะ ออกมาเป็นพลังที่เป็นรูปแบบธาตุนั่นเองนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดเหมือนกับซากุระเลยค่ะ แม้ว่าในตัวมังงะนะคะเชาหลางเนี่ยจะไม่ได้มีการ์ดอยู่ในครอบครองเลยสักใบเดียวค่ะ แต่ว่าในแอนิเมชันเนี่ยเชาหลางเนี่ยมีการ์ดที่อยู่ในอาณัติของเขาหรือว่าการ์ดที่เคยเป็นครอบครองของเขานะคะ ซึ่งการ์ดพวกนั้นเนี่ยเป็น clowcard ที่เหมือนกับตัวเชาหลางและซากุระเนี่ยแย่งกันจับขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วตอนสุดท้ายนะคะก็ไปสอบกับผู้พิพากษายูเอะโดยใช้การ์ดในอาณัติของตัวเองล้มยูเอะให้ได้นั่นเองค่ะ การ์ดในอาณัติของเชาหลางนะคะที่จับได้ทั้งหมดในแอนิเมชันนะคะก็คือมี Time ค่ะ มี Storm ค่ะ Return Dash Freeze Dream Sand แล้วก็ Twin ค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 8 ใบนะคะที่อยู่ในอาณัติของเชาหลางค่ะ ซึ่งการ์ด 8 ใบเนี้ยก็ถูกยูเอะริบไปในตอนที่เชาหลางเนี่ยสู้กับยูเอะแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในอาณัติของซากุระแทนค่ะ หลังจากที่ซากุระเนี่ยได้รับการยอมรับจากยูเอะนะคะ แล้วก็กลายเป็นเจ้านายของ clowcard ที่แท้จริงนั่นเองค่ะ ในภาค clear card เนี่ยเชาหลางเนี่ยใช้ตุ๊กตาหมีของเขานะคะ แล้วก็ขอให้คุณแม่เนี่ยช่วยลงอาคมให้อีกหนึ่งชั้นค่ะ เพื่อใช้ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะ เป็นสื่อกลางในการใช้งานแล้วก็ดูแลซากุระการ์ดค่ะ เพราะว่าในช่วง clear card เนี่ยซากุระการ์ดเนี่ยกลายเป็นการ์ดโปร่งใสนะคะ แล้วก็ไม่รู้เลยค่ะว่าซากุระการ์ดเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะคะสำหรับตัวซากุระค่ะ ซึ่งจุดเนี้ยนะคะในมังงะเนี่ยเฉลยออกมาแล้วค่ะว่าซากุระการ์ดเนี่ยถูกปกป้องแล้วก็ดูแลโดยเชาหลางนะคะ ซึ่งตัวซากุระการ์ดเนี่ยเปลี่ยนสภาพรูปแบบที่มีรูปแบบพิเศษต่อซากุระนะคะ นั่นก็คือมีสัญลักษณ์เป็นดาวในตอนที่อยู่กับซากุระและเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองเป็นซากุระการ์ดค่ะ พอมาอยู่กับเชาหลางเนี่ยรูปดาวต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของซากุระก็เปลี่ยนเป็นพระจันทร์ที่เป็นสัญลักษณ์เวทหลักของเชาหลางนั่นเองค่ะ การที่เขาทำแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันนะคะ แล้วก็เพื่อปกป้องซากุระนะคะจากพลังของเธอที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลค่ะในช่วง chapter clear card นะคะ โดยที่ซากุระเนี่ยไม่รู้ตัวเลยสักนิดค่ะว่าพลังเวทของเธอเนี่ยมากขึ้นจนน่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายนะคะแล้วก็เชาหลางเนี่ยก็ร่วมมือกับซากุระการ์ดค่ะ เพื่อปกป้องตัวซากุระที่เป็นเจ้านายที่แท้จริงของพวกเขานะคะ โดยส่งผลให้ภาคเนี้ยเชาหลางก็สามารถใช้พลังของซากุระการ์ดในรูปแบบพลังของเขาได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าการใช้พลังของซากุระการ์ดผ่านตุ๊กตาแล้วก็พลังของเชาหลางเนี่ยทำให้เขาต้องเหนื่อยมากขึ้นเป็นหลายเท่าจากที่ซากุระใช้การ์ดของเธอเองนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนานกว่าตัวซากุระเยอะเลยนะคะ จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายค่ะ ที่เชาหลางจะใช้ซากุระการ์ดผ่านรูปแบบพลังเวทพระจันทร์ของเขาบ่อยๆนั่นเองค่ะ เชาหลางนะคะยังไปปรากฏตัวเป็นตัวละครหลักนะคะในเรื่องซึบาสะครอนิเคิลอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเชาหลางเนี่ยก็ยังเคยถูกกล่าวถึงในเรื่องเอ็กโคลิกอีกด้วยค่ะ ว่ามีชีวิตอยู่ในโลกเดียวกับยูโกะนะคะ ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องเอ็กโคลิกนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ถูกกล่าวถึงว่าตัวของเขาเนี่ยอยู่กับซากุระนะคะ โดยที่วาตานุกิเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเอกของเรื่องเอ็กโคลิกก็แสดงความปรารถนาว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องการที่จะพบกับทั้งคู่ค่ะ ทั้งซากุระแล้วก็เชาหลาง ในวันใดวันหนึ่งที่มีโอกาสนะคะ ถ้าใครอ่านเอ็กโคลิกที่เป็นเนื้อเรื่องหลักจนจบแล้วนะคะ ไม่รวมเอ็กโคลิกเลนะคะ ที่เป็นภาคใหม่โผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะรู้แล้วค่ะว่าชะตากรรมของยูโกะแล้วก็วาตานุกิเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างจะสะเทือนใจเล็กน้อยนะคะสำหรับเรื่องนี้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเชาหลางนะคะ ถ้านับกันที่อายุแล้วก็วันเกิดนะคะ ถ้าเชาหลางกับซากุระอายุเท่ากันเกิดปีเดียวกันเนี่ยซากุระจะต้องแก่กว่าเชาหลางค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าซากุระเนี่ยเกิดวันที่1เมษายนใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเชาหลางเกิดวันที่13กรกฎาคมค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกปีเกิดมานะคะ ว่า เชาหลางหรือซากุระเนี่ยเกิดก่อนเกิดหลังยังไงนะคะ สรุปใครเป็นพี่นะคะ อันนี้คือไม่แน่ใจเลยค่ะถ้าอายุเท่ากันแล้วนับที่เดือนจริงๆเกิดปีเดียวกันก็คือซากุระแก่กว่าเชาหลางนั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องเล็กเรื่องน้อยอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับเชาหลางนะคะ นั่นก็คือในเรื่องเอ็กโคลิกเนี่ยยูโกะเนี่ยกล่าวถึงเชาหลางแล้วก็ซากุระค่ะ ว่าเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันในฐานะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ก็คือแบบเป็นแฟนหนุ่มแฟนสาวกันนะคะคบกันโดยเปิดเผยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปของ หนึ่งในผู้นำอายุน้อยที่สุดของตระกูลลี่นะคะ หรือลี่เชาหลางคุงนั่นเองค่ะ พระเอกของเรื่อง Cardcaptor Sakura แล้วก็ cardcaptor sakura clear card นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกที่ค่อนข้างเด็กมากๆค่ะ แล้วก็มีความสามารถเปี่ยมล้นนะคะ มีความน่ารักอยู่ในตัวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะความซินเดเระของเขานะคะ ปากไม่ค่อยจะตรงกับใจ แล้วก็มีความขี้เขินสุดๆ ความประหม่าของเชาหลางเนี่ยถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาเลยนั่นเองค่ะ จากจุดนี้นะคะที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยก็ทำให้มีเรื่องต่อยอดแล้วก็มีเรื่องที่ร้อยเรียงกันเยอะแยะไปหมดค่ะ อย่างเช่นซึบาสะนะคะ แล้วก็เอโคลิกที่แบบมีความเชื่อมโยงแล้วก็พูดถึงตัวละครตัวนี้แบบ ในเวอร์ชั่นการ์ตูนเรื่องนั้นเองนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่คิดถึงก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยคลายความคิดถึงของตัวเชาหลางกันไปได้ค่ะ ส่วนเรื่อง Cardcaptor Sakura Clear Card เนี่ยยังไม่จบสมบูรณ์ดีนะคะ ถ้าจบสมบูรณ์แล้วมีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยรับรองว่าช่อง mai'r Mahou ก็จะทำเป็นคลิปสรุปมาให้เพื่อนๆฟังแบบย่อยง่ายๆเลยค่ะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลที่จนอัปเดตจนถึงปัจจุบันค่ะ วันที่ลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าข้อมูลตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องเราลืมพูดไปในคลิปหรือยังไงนะคะ หรือผิดพลาดตรงไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถบอกกันได้นะคะ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้เราค่ะ ก็อย่าลืมช่วยกัน กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่ช่อง mai'r Mahou เนี่ยจะได้พัฒนาคลิป แล้วก็ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปของเรื่องอะไรนะ ก็มาลุ้นกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ